สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ท่าอากาศยานสนามบินหาดใหญ่นะคะ ก่อนเช็คอินขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศภายในสนามบินหาดใหญ่นะคะ สนามบินหาดใหญ่เป็นอาคารสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศชั้นหนึ่งกันค่ะ สนามบินที่นี่จัดโซนได้ลงตัวมากเลยค่ะ เราเดินผ่านเคาน์เตอร์เช็คอินหนึ่งถึงสิบห้ามาแล้วก็จะเป็นโถงกลางนะคะของชั้นหนึ่ง ซ้ายมือก็จะเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกร้านหนังสือ ขวามือก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ซึ่งจัดอยู่ในโซนเดียวกันตลอดทั้งแนวเลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะซื้อของฝากกันค่ะ มาเลือกซื้อของฝากด้วยกันนะคะ มะม่วงแช่อิ่มเป็นอีกหนึ่งของฝากที่ขึ้นชื่อของหาดใหญ่นะคะ เดินมาสุดทางก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน สิบหกถึงสามสิบ นะคะ เคาน์เตอร์เช็คอินจะอยู่ตรงบริเวณประตูทางเข้าอาคารชั้นหนึ่งทั้งสองทางเลยนะคะ ทั้งทางทิศตะวันตกและทางทิศตะวันออกค่ะ และทั้งสองทางก็เดินมาสู่โถงกลางค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆประมาณบ่ายโมงค่ะ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ เราแวะร้านซ้ายมือทานข้าวมันไก่กันค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปภายในร้านกันค่ะ ร้านตั้งอยู่ด้านหน้าตรงทางออกผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะคะ วันนี้สั่งข้าวมันไก่แบบเป็นเซตนะคะ รวมน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันค่ะ ขวามือนี้ก็เป็นจุดรอรับผู้โดยสารขาเข้านะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ก็จะจัดอยู่ตรงโซนเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันค่ะ เช็คอินเสร็จแล้วเราขึ้นไปชั้นสองนะคะ เพื่อรอขึ้นเครื่องค่ะ สนามบินหาดใหญ่นี้รองรับผู้โดยสารทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศนะคะ มีเที่ยวบินมากเป็นอันดับห้าของประเทศค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ